สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้องวันนี้ออกมา ยามเบ็ดปลาครับ บรรยากาศยามเช้า ครู่เบ็ดปลากัน นี่ไงหลังนึงอะเบ็ด
ฮะ
เอาหัก
อะไร
เบ็ดหัก อู้เกี่ยว
เอ้า เฮ้ย
เกี่ยวจนหักเลยเบ็ด
อะไรวะ
ทำเบ็ดมาได้สามหลังเรายังไม่ได้ ปลาสักตัวนะครับ แต่ว่าเราจะลุ้นกันต่อไปนะครับ
หลุดนะ
เดี๋ยวเราจะลุ้นกันต่อไป มันต้องมีสักตัวแหละที่เรา จะได้หิ้วหางครับ
มันจะแห้วกันเลย
สำหรับ เราไม่มีการวะวะเหี้ยว ไปพยายามต่อครับ ไหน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  มาแล้วนี่คันโกงๆแบบนี้ฉันชอบเลยนี่อุ้ยดูดูมันใหญ่ไหม
อุ
ดูนะครับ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 
้ย ใจเย็นได้นี่ไม่ได้แล้วรู้
ใส่กิโลไหมครับใส่โลไหม
โอ้ย
เอ้ยกอเขาพันลุมคุมเลยวะ
ปลาดุกปลาดุกแบบนี้ชัวร์เอา มันมีตัวนะ
ปลาดุกนี่
นี่คิดว่าปลาดุกแต่ดึงแบบนี้
โอ้กอเขาพันลุมคุมเลย
เฮ้ย
มาดูว่าปลาดุกใหญ่ไหม
ได้
อู้นั่นปลาดุกจริงๆอ่ะอู้ตัวใหญ่ด้วยน่ะ นี่
เย็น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 
ปลาดุกไซส์สวยๆเลย โอ้โหสีเหลืองน่ะ สีเหลืองมากโอ้ตัวใหญ่ด้วย อุ้ยมาชูหน่อยมาชูหน่อยขึ้นได้ไหม โอ้ ของเท่
ลบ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 
ลองดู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 ก่อน
ดูก่อนดูก่อนคิดลึกนะ
ดูก่อนดูก่อน
นี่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  โอ้นิดเดียวอ่ะ
ดูไหมให้ดู โอ
อืม้
ย นี่ครับโอ้โห
สูงมาสูงมา
ปลาดุกใหญ่ เกือบเท่าแขนเลยนี่ ใช่ไหมพานิก
อืม
โอ้โห โอ้ตัวใหญ่มาก ดูทุกคนโอ้โห เหลืองโคตรสวยเลย นะครับ ใส่ถุงครับนี่ครับ ตัวตัวใหญ่มาก
หัวติดมันติดนิดเดียว
ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับไหนพานิกโซนหน่อย โอ้โห โอ้ปลาดุกตัวใหญ่ใหญ่ บาดเฮามันก็ซ้ำนี่แหล้วพี่น้อง ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดปลาเบ็ดกบ เดี๋ยวแต่สิหมานนะครับ ทีมงานเฮา เดี๋ยวแต่สมาน หอยลายแห่งนี้นี่ หอยปากกว้างแก้มเราเข้ากัน
โอ้ยสงสาร
ทั้งแซ่บทั้งมันก้อย
อู้หอย
ซอยหอยจี
มีแต่รอยหอย
โอเคครับไปเราจะโยกไปยามตรงนู้นเลยที่นี่ครับ ตอนนี้ครับยามมาได้หลายหลังแล้วครับ เดี๋ยวไปดูใหญ่ตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่หนาดูเลยตัวนี้ บรรยากาศยามเบ็ดรอบเช้าแล้วครับ ลูกทุ่งลูกทุ่งแบบนี้ครับ โอ้แต่ว่าปลาดุกใส่สวยจริงๆเนาะ ถ้าได้แบบนี้ยักสามสี่ตัวนี่โอ้ ลาบคือจะอร่อย
ปลาขอน้อย
นี่ครับ โดนปลาขอน้อยอีกแล้ว
ปลาขอเท้านี่ พ่อแม่พาลุย ถุงครับ
หมันครับพี่ใหญ่เก็บกันครับ ไหนๆอะไรพี่ โอ้คันเบ็ด
ตุยแล้ววะ
โอ้ย
โอ้ตุยจ่อยอุ้ยยัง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 หาอีนี่กี่รุด
ยังยังนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง แต้มที่สามมาแล้ว ใส่ปนๆเลย
ถุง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 
ไหนขออนุญาตเก็บกันครับพานิก โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ย
มันอยู่หรือมันรุดมันก็อยู่รุดอยู่
โอ้ยอยู่อยู่อยู่ อยู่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  โอ้ย โอ้โหปลาโอ้
เฮ้ย
ยอยู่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 
หลบหลบหลบกินทีเดียว
ใส่ขวาโอ้ยนี่ไง นี่ครับ
สอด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 ถุงเลย
นี่ครับ โอ้โหใส่ที่สวย อืมกอเขาพันลุมกลุ่มเลย ใส่ที่สวยครับ นี่ นี่ครับดูครับดูครับ ดูชายปลาเราข้างในครับโอ้โห นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ครับ